เดี๋ยวไปตามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นมีถูกหรือยังนะคะเดี๋ยวดูว่านะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ มากับเจ๊ตัง channel นะคะเด้อ
วันนี้พาเจว่ามาตามตัวเลขโชคลาภกับเอ่อเจรับซื้อของเก่างวดที่แล้วเพิ่นให้หนึ่งแปดห้าเทคนี่ไอ้ไอ้มันเป็นเขาเอิ้นว่าจังไหนล่ะ มันเป็นไอ้คล้ายๆตะกรุดเห็นไหมคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่า
อื ม
หนึ่งแปดห้าคันผู้ใดซื้อเป็นกะสิถืกนะคะ เพราะว่าซื้อกลับไปกลับมาเนาะหนึ่งแปดหนึ่งหาจังสี่นะก็มีหลายคนมาบอกให้มาตามตัวเลขอยู่นี่ข่อยก็เลยพาเจ้ามื่อนีมื่อนีเพิ่นว่าสิจุดถูกเลขถูกให้นะคะเพิ่นนัดเพิ่นไว้จะเสาแล้ว
อ๋อ บอกค่ะ
แต่ว่าก็สิมาถามเพิ่นเบิ่ง
ก็เลยได้มานำเพิ่นเด้อค่ะ พี่น้องเจ๊ว่าก็เลยได้มานำ
แมน ไปจังไดเข้าไปติดตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนะคะเจ๊ค่ะใช้ลายวิสัยเจ๊
เดี๋ยวค่ะเพิ่นอันนั้นจะได้ฮะแล้วยากอยู่บ่หอมลงให้แล้วพอแดงลงให้แล้วนะคะแต่วันนี้ของยายแดงค่ะให้แล้วเอารถคือบ่ปิดแล้วบัดนี้ลงให้แน่เออเดี๋ยวรอจังหน่อยค่ะเดี๋ยวเจแล้วเดี๋ยวจะกลับไปตามเจเบิ่งนะคะว่าเจวันนี้เพิ่นสิมีโชคลาภตัวใดมาเบิ่งค่ะ
อืม
อืมป้าดท่านผู้ชม
อืม
จังบ่ได้ถามกันมันจังบ่ได้ไปหากัน
โตไดเจได้ถ่ายภาพนิ่งไว้อยู่บ่
ใช่
โอ้ค่ะท่าน
อืม
เจ๊จะถูกไปละ
ผู้ชม เพิ่นจุดแล้วนี่เดี๋ยวเพิ่นถ่ายวิดีโอให้เฮาเบิ่งอยู่ แต่ว่ามันก็โตได้ละเจมันบ่เห็นเลยเจ๊ตังก็เดี๋ยวบ่เห็นค่ะท่านผู้ชมต้องเบิ่งไกลๆเนาะจุดสองอันบ่เจ
ร้านสาวผม
โอ้
อันนี้จุดมือเศร้านี่
ค่ะ
อืม
ที่นี่นี่นี่ภาพนิ่งนี่ อันนี้จุดมือเศร้านี่นี่
ค่ะ
อันนี้จุดมือเศร้านี่ ลูกสาวกับหลานเป็นผู้จุดเป็นผู้ขอ
มันเลขใดนี่ เจจะเฝ้า
อันนี้อันนี้
ศูนย์หกสอง
เดี๋ยวจะเฝ้า นิ่งๆก่อน
เนี่ย
อะไรคะ
กับบ่รู้
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะค่ะ
กับบ่รู้กะ เบิ่งเอาเองเนาะ
ค่ะ
ตรงตรงก็ไปเก๋ให้ปะไปเก๋ให้สองเก้าก็หนึ่งเก้า
อ่าอันนี้อีหยังศูนย์สองห้า
ศูนย์สองหก
ก็แล้วแต่สิเบิ่งเอาเองนะมาน้ำกันน่ะ
ฮะ ศูนย์สอง เอา
ไม่รู้ฉันเห็นศูนย์สองหกอย่างเงี้ย
ศูนย์สอง ศูนย์สองหกหรือว่าศูนย์สองห้านี่แหละ
เออ
เออ
สามารถเป็นได้นะคะ เดี๋ยวเจขอถ่ายรูปสักก่อนนะเฝ้า
ค่ะเออ น่าจะเป็น
นิ่งๆนะคะ เพราะว่า
รถมาเศร้าวะเจ๊
เอา
เดี๋ยวเราคุยกันค่ะ
เอารับโทรศัพท์ก่อน
อืม
เอาคือเวลาก่อนเจอย่างเขาเจ้า
อืม
เจ๊จุดมือเศร้าบ่
ผู้ชมคะก็
แม่น
บ่ครับ
จะมองเห็นเป็นศูนย์สอง
จุดมือเศร้าเนี่ย
โอเคค่ะ
ห้านะคะ ท่านผู้ชม
นี้ได้ตัวนี้มันบ่ค่ะจ้ะ
หรือท่านผู้ชมก็จะมองเห็นเป็นตัวไหนก็ได้เด้อ
เจ๊เห็นเป็นตัวใดครับ
ไม่ยาก ให้เบิ่งเราเอง
ค่ะค่ะ
เบิ่งไอ้
ตัวเพื่อนมีโชคมีลาภเด้อค่ะ
มายอมบอกเจ๊ให้เบิ่งด้วยสายตาแม่นบ่
นี่เลย เอา
เพิ่นให้เฮาเบิ่งก่อนเพิ่นสิเว้าทีหลัง
บ่แม่น เล่าให้เบิ่งเอาอยู่นี่
บัดที่นี่อันตัวนี้นี่จุดมือวันพฤหัสมืออัน
ค่ะ
อันนี้
เจรับซะก่อนค่ะ
รับกันก็ได้ครับผม
ครับโบมาเลย ครับครับครับ
อืม
อันนี้
ค่ะ
อันนี้เขาพ่อจุด
ค่ะ
อ๋อ คุณพ่อเพิ่นจุด
มือวัน มือวันพฤหัสนั่นมือ
อ๋อ
มือเจมาบ่มือ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
วันพุธมือวันพฤหัสเพราะว่าเราสิขอวันพฤหัสเราสิขอ
ค่ะ
อันนี้
ของคุณพ่อจุดใส่ได้ตัวใดเดี๋ยวเบิ่งก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวนี้
เบิ่งเอาเอง
เออ
เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชม อันตาไผตามันได้อันคำว่าจุดน่ะเลี้ยวเบิ่งมานำกันเห็นบ่คือกันแหม
หนึ่งเก้า
หนึ่ง นี่ข้อยกำลังว่าหนึ่งแปดศูนย์
ที่ละคนละว่านั่น
ข่อยว่าหนึ่งแปดศูนย์เจตังเอาว่าเธอละคนเด้อ
ว่าบ่คือกัน อ่า
เจตังว่าหนึ่งแปดศูนย์นะคะ ท่านผู้ชมช่องเจตังว่าตัวใดให้คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อหนึ่งแปดศูนย์สำหรับแอดมินเจตังเอาอันเจว่า channel เห็นตัวใด
หนึ่งห้าศูนย์
นี่มานำกันเห็นบุคือกัน เจว่าเห็นหนึ่งหาศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
สายตา
เห็น
เอา
หนึ่ง
ตัวไหน
เอาบุญธรรมนำโชค
ผลทำนำโชคตัวใด
ตัวกลางอ่ะมีปัญหาอยู่อาจจะเป็น
เป็นเป็ดก็ได้หนึ่งแปดศูนย์
เป็นแปดก็ได้ครับหนึ่งแปดศูนย์หรือว่าเป็นเด็กห้ากับเด็กห้าก็ว่าได้มันขาด
ค่ะ มันมันไม่แต่ว่าหัวมันได้นะข้างล่างนะ
เอาแบบที่เจ้าของเห็นว่าเป็นตัวใดเว้ามา
หนึ่ง
ค่ะเอออ่ะ
เลย
หนึ่งแปดนะหนึ่งแปดศูนย์
เอออ่ะ
เนี่ยเอาตามข่อยตัวนี้เจ้าหลอกเลียนแบบข่อยได้เนี่ย
หนึ่งแปดศูนย์เพราะว่าถ้าเป็นหามันก็มันก็มีหัวกลมๆอยู่ข้างบน
มัน
มันก็บเด่นชัด
นี่
แต่ถ้ามาดูตรงนี้แบบ
อันนี้ อันนี้มันเป็นเก้าก็ได้เนาะเป็น
ครับ
น่าใช่ค่ะ
สองก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นศูนย์ก็ได้เนาะ
ค่ะ
เนี่ย เพราะว่าเบิ่งถูกมันต้องตีลังกาเนาะแม่นบ่
อ๋อใช่แม่ค่ะ
ตามที่
ศูนย์สองศูนย์สองห้าเนาะถ้าจะดูข้างนี้นะแล้วก็กลับหัวไปนี่
เออ แต่ว่าซื้อ
หนึ่ง
ศูนย์สองสองศูนย์ก็ได้ศูนย์หกหกศูนย์ก็ได้แม่นบ่
ค่ะค่ะเอา
ครับ
อัน
กลับไปเป็นเก้าก็ได้เนอะค่ะทางนั้น
เออตัวนี้เนี่ย แต่ว่าเป็นเก้าก็ได้เนาะเป็นหนึ่งเก้าก็ได้
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเป็น
ค่ะ แปด
หนึ่งแปดก็ได้จังซี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นศูนย์ก็ได้จังซี่นะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
กันเบิ่งจังซี่ก็เป็นศูนย์เป็นหกก็ได้เนาะ
โอ
แมนค่ะนั่นนะมันต้องกลับได้อคุณเจ
้เจเบิ่งเป็นน่ะนะ
ต้องบ่
เออ
โอ
นั่นเห็นบ่
แมนลำปินน้ำก็เป็นศูนย์
้ย เป็นศูนย์หก
ขนาด
หก
หนึ่ง
เพิ่นขนาดเพิ่
หนึ่งเนาะค่ะ
แม่นบ่
นบ่ได้ซื้อจัก
ครับ
ขนาดเพิ่น
เถือท่านผู้ชม
นั่นล่ะ
เด้อค่ะ
โอ้เจเบิ่งเป็นที่สุด
แต่ว่ามันอยู่ในการพิจารณานะคะ
ค่ะ
ให้ให้เบิ่งเอาเอง
ใช่
ครับ
แมนค่ะ
ดุลพินิจ
อ
เนาะ
เดี๋ยวได้
ครับ
ืม
เจถ่ายรูปอีกเนี่ยเพราะ
ก็
อืม
ว่าเฮาหวังเธอเฮาเอาภาพนิ่งท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
จะเป็น เป็นหนึ่งเก้าศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง
อ่ะถ่ายภาพนิ่งไว้
นะเจเนาะ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์
นั่นน่ะบ่ได้ฝันก็ยังมาอยู่เนาะ
มาเล่นนี่แล้วค่ะทางผ่านเธอเจเอานี่ตัวนั้นตัวนี้ต้องมันมันต้องอาศัยคนมีดวงมีโชค
ค่ะ อัน ความ
จากแล้ว
ตัวในใจได้ตัวใดค่ะคุณเจ้
ตัวในใจยัง
ในใจที่เจ้มักน่ะแหมค่ะ
มักก็ยังมักเก้าสองคือเก่าอยู่เด้
อ๋
มาเก่าสองครับ
เก้าสองสองเก้าคือเก่า
อค่ะค่ะเก้าสองสองเก้าค่ะอ๋อ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าสะกิดขาสะกิดขาแข้งอีกบอก
บ่
อ๋อ
ก็แม่นอันนั้นเขาสิมาเนาะก็แม่นอันเขาสิโทรหาเจตังโลดดอก
ค่ะ
เอา
ครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ เจจำเบอร์หนูได้บ่
ศูนย์หยังก็ฮึ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด
มื่อนี้กับแฟนคลับ โทรหาเลขเบิดมือเจตังได้ระบอกอันเลขของอันเจนรับซื้อของเก่า
นี่นะเบอร์โทรเฮานะ
ค่ะ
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 ค่ะก็อยู่ในเออ
เดี๋ยวสิจะเมมไว้
ค่ะ
ค่ะเบอร์โทรเจมีหยังก็โทรหาในเด้ออันใดเด็ดเด็ดดีๆก็ได้เว้าให้
เอาอัน เลข
ครับ
ฟังแหน่
กันบ้านนั่นนั่นอาจารย์บันแจ้งได้ตัวใดค่ะ
เพิ่นมาบอกเพิ่นมาให้ครับ
เพิ่น เพิ่นเศร้าหายแล้วว่าซั่น
อืม
อ่ะ
ข้าเจ้าว่าเว้าจังไดเอ้าเว้าให้ฟังเจฟังแหน่
เพิ่นว่า เอ๊ะโอ้ยบ่อยากอธิบายยันเป็นพาดทิ้งเพิ่นผมก็อยากอธิบาย
มัน
เพียงแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ให้
เพิ่นบ่ให้แล้วบ่ให้ลง YouTube
บ่ให้ลง YouTube เพิ่นจะเอาไปเฉพาะกลุ่มของเพิ่นที่ไปร่วมนำกันนั่นน่ะ
เพิ่นบ่ให้ซื้อ
ที่ไปทำพิธีนำกันเพิ่นเอาแค่นั้นคงจำกัดแค่นั้นครับ แต่เพิ่นบ่ให้
แสดงว่าเพิ่นไปเอาอาจารย์โคราชนะ
ครับ
อันมันเป็นจังซี่นะคะ อันท่านผู้ชมก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต อันกล่าวถึงเพิ่นจักหน่อยเนาะเจเนาะพูดถึงนะเจได้ถามเลยกับเชเก่าหน้าตรงนี้ก็หลายคนก็ถามคือกัน ว่าบางคนอาจจะได้เบิ่งคลิปกับบ่ได้เบิ่งคลิปเนาะค่ะเนาะเป็นหยังคือว่าจังสั่นผู้ใดก็ให้ถามหาอ่าตามตัวเลขพอหน่อย แต่ว่าบัดนี้มันเพิ่นบอกว่าจังซี่ว่าเพิ่นบ่ให้คำว่าเพิ่นบ่ให้นี่ คือคนที่เฮ็ดเลขนี่แหมที่เอาไม้อีหยังก็ไม้
ไม่แย่ๆ
ไม้แง่แง่ เอาไปอันว่างไว้แล้วเลขมันดีดขึ้นมาใส่อันไม้แง่น่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ใหายแล้ว
เอาให้แม่ดูที่มีแฟนคลับมาตั้งหลาย
เอ
บัดนี้
ขอดูหน่อย
อ
บัดนี้นั่นคือว่า อันเพิ่นว่าบ่จำเป็นต้องออก YouTube เพราะว่าเพิ่นมีคนหลาย ๆ เจ้าที่ซื้อแล้วก็เอาให้เพิ่นหมายความว่า
โอ้เข้าใจ
บ่ให้ออก YouTube อย่ามันดังเพิ่นว่าจั่งซั่น
มันมีคนซื้อให้อยู่แล้ว
หมายความว่าจังซั่น อ่าบางคนให้เฮาแบบซื้อแล้วก็อาจจะบอกให้เล่า
อืม
เพิ่นว่าจั่งซั่นกะบ่ว่า อันนี้เว้าสู่กันฟังเพิ่นบ่ให้เอาเฮากะบ่ลวงเพิ่นน่ะนะก็เลยเว้าสู่กันฟังได้ส่ำนี้ล่ะ
เจ๊ผมเห็นอะไรไม่แง่ๆผมเห็นหน่อยดิ
เจ้าคือบ่ถ่ายรูปมาให้เบิ่งแหน่
เอา
โอ้ยทายอยู่ดิเห็นในคลิปนะค่ะ
อยู่ในคลิปผมมันนะ
เจ้าคือบ่ถ่ายภาพ
พระอาจารย์สี่หกในคลิปเหมือนเดิม แต่ว่าผมก็ได้ถ่ายภาพนิ่งให้เบิ่ง
เอาเจ้าบ่ได้ถ่ายบ่เอาแคปไว้ก็ได้ตัว
ว่า กับเพียงแต่ถ่ายในวิดีโอ
เอาอันคอยคือพอเห็นขอยคือพอท่านได้เห็นอยู่
บ่แม่นให้เจ้แล้วเบิ่งวิดีโอเจ้าคลิปก็จะเจอไม้อยู่ในนั้นน่ะ
เออเพิ่นเอามาให้เบิ่งอยู่ของพระอาจารย์ของพระ
ที่เฮาลงในคลิปอืมมาให้เจ้เบิ่ง พระ
อยู่น้ำ
อาจารย์
อาจารย์น่ะพระ
เพิ่นเลยบอก
แม่น
อาจารย์สี่
มาอื่นพาไปเบิ่งเลยเด้อ
สี่สี่หกน่ะมีค่ะ
ไปโอ้มันจะมีเป็นท่านเวลาบ่เข้าไปโรงเรียน
เอามาให้เจ้เบิ่งก็ได้ ย่านบ่ทันอยู่
ท่านครับ
โอ้โอ้ยเสียดาย
อาจารย์ไหน
พระอาจารย์
เพิ่นอยู่สามชัย
อยู่สามใส่บ่บ่ต้องผมก็บ่กล้าเอ่ยชื่อวัดเพิ่นดอก
งวดที่แล้วเพิ่นกะเจ็ดสองเขาตรงๆเด้
เข้าค่ะงวดนี้งวดนี้เพิ่นก็ว่าเข้าคัก
วันนี้เพิ่นได้จ้ะ
ได้อยู่งวดนี้กะเจ๊ตังท่านในลงคลิปอยู่แต่
งวดนี้น่ะ ค่ะ
เป็นเลขสูตรคำนวณครับ
ว่าบุญธรรมลงแล้ว
เป็นเลขสูตรคำนวณแต่มัน
เออ
อืม
ค่ะ
มีสิบสองชุด เขามางวดสิบหกงวดอะครับ เพิ่นเขามาสิบหกงวดแล้วเลขสูตรในคำนวณเพิ่น
ของเพิ่นเขามาสิบหกงวดนะคะ
ตามมันมีตัวเลขสิบสองชุด
เลขที่เพิ่นเฮ็ด
อืม
แต่ว่ามันมีหลายโตเลยไหมคะเจ
ผมก็เลื่อมทายมาให้เก๋เบิ่ง
เจ
อืม
เก๋สนใจไหมแง่
เจนถามแน่นบันนี้เจน ชุดเนี่ย ที่เห็นน่ะจุดถูกหลายๆนั่นคัดคัดเป็นชุดมาให้เนี่ย
หึ
ก็บอกคือบ่เอาอันนั้นมาเขียนกระดาษไว้เนี่ยมันสิลืมไหม
ปากกาเขาสมมุติ
มันหลายโต
หนึ่งหกศูนย์
เอา
หึ
ศูนย์หกหนึ่ง
โอ้เพิ่นเว้าสคริปต์วิดีโอไว้เลขเลขแล้วเว้า
เลขไม่ถูกเลย
อืม
ไม่ถูกของเก๋
อืม
ที่จริงจุดถูกมันต้องจุดคู่นั่น
เอา
ค่ะ
แม่นบ่เจ
ต้องเบิ่ง
อ๋
ครับ
แม่
อ
อันนี้ลูกสาว เพราะว่าลูกสาวนี่ผู้ผู้ลูกสาวนี่มันสิจุดเพราะว่ามัน มันสิเว้านำกุมารเพิ่นนี่มันมักกุมารเนาะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แต่ที่นี่เราจุดนี่เราเราเราเฮ็ดเรา
ค่ะ
อันลูกสาวอันเป็นผู้จุดตัวใดมีบ่
จุด นี่ล่ะอันลูกสาวจุดกับหลานน่ะล่ะลูกสาวจุดอีน้องหมวยจุด
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ อัน
ค่ะ
อีน้องหมวยจุด
ลูกสาวจุดได้ตัวใดคะนี่เจ
เอาก็ยังให้เบิ่งอยู่นี่
ก็ที่เว้าไปถูกเมื่อกี้นี่นะ
นั่นแล้วนั่นแล้วตัวใด
อันละนี่ลูกสาวเป็น
จำบ่ได้
เออนี่นะนี่นะเออ
ผู้จุด
เอาเบิ่งค่ะ
เป็นผู้เฮ็ดเราสิทำพิธีของเราเองเพราะว่าเราสิมักขอรอแคแลนี่ของเรานี่นี่
ค่ะค่ะ
อื
อ๋อ
ม
อันนี้ห้องเทพข้างคางนี่ห้องพระเด้สิคนละห้องคนละอัน
ลูกสาว ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม ต้องแยก
อยู่โอ้อยู่บ้านใหญ่เก๋พุ่น
อยู่นี่ล่ะกะสัน
ต้องแยก
ครับครับ
สิว่าโอ้ให้ลง YouTube อันเด้ออันของข่อยอันตัวนี้กะสันสิว่าบ่มันอันตรายสำหรับข่อย
ครับ
โอ
ครับครับครับ
ว่าเป็นหยังเจอันเจ
้
เพิ่นบ่ให้ไปถ่าย
จุดกับพ่อแล้วบ่ต้อง
เฮา
บ่ให้
ทาย
เออเออ
ถ่ายในบ้านใหญ่
ดอก
เฮาอันเฮาเว้าเอาว่าตัวเลขก็ได้
เพิ่น เอาแต่ตัวเลข
เออนี่
ดอกค่ะว่าเจ๊บอก
นี่ อันนี้ อันนี้ของเราสิห้องอันของเราของ
อืม ค่ะ
ลูกสาวเราสิเป็นผู้จุด
น้องลูกสาวครับ
ค่ะ
เราสิเป็นผู้ขอ
ค่ะ
เราสิเป็นผู้เราสิขอหมานมันถอนอันนี้ร้าน
ค่ะ
เราสิขอหมานอีน้องมวยนั่น
ค่ะ
ครับ
อ่าเป็นดอกเพิ่นเราก็เอ็ดของลาว
ขอเธอไรกะมีโชคตลอดแมันบ่เจเลขเขาตลอด
เออนี่
อืม
แม่นบ่
อืม
ค่ะ น้องหมวยนะคะท่านผู้ชมลูกสาวเจนะคะท่านผู้ชมเพิ่นเป็นคนมีเส้น
นี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ลูกสาวเจบ่ค่อยเว้าดอกค่ะ
เรามา
คือเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์ดอกเนาะเจ
อืม
รอนี่ล่ะได้ได้เลข
ครับ
อืม
นี่ล่ะแต่ยังว่าลูกจุดอันนี้
ค่ะ
เพิ่นให้แตะเลขนี่ก็ดีแล้วค่ะ
อืม
ท่านผู้ชม
จ้า
อันของลูกสาวมูเจ้าเบิ่งเป็นตัวใดวะ
อ๋อ
โอ้ก็ยังเบิ่งกันอยู่นี่ อันนี้ของลูกสาวก็ยัง
นี่เด้ก็อันที่นะลูกสาวเราก็ที่
นั่นละเป็น
ว่าเนาะนี่
เราให้
ตัวใดฟันธงซอยข่อยเนี้ย
เอาสองศูนย์
ศูนย์สองห้า
อืมศูนย์มีศูนย์มีสองมีหก
เอา
เห็นบ่ล่ะ
แม่นบ่
ศูนย์สองหก
ก็ยังว่ามันบ่ตรงกันเด้ก็ยังว่า
เออนี่
ศูนย์สองหก
เจ้าก็เห็นอย่างหนึ่งเพิ่
เออเจ้าเนี่ย
นะคะ
นก็เห็นอย่าง
บัด
อ๋อ
หนึ่ง
ที่นี่เจ้าเห็นศูนย์สองห้าก็แล้วแต่ผู้เห็น
ค่ะ ค่ะ เมนค่ะ
ครับ
บัดที่นี่อันนี้ของพ่อนี่
เออ ของ
ครับ
นี่
พอได้บ่านี่ของ
มีมีสอง
เออ
พอ
ชุด
เออ มีศูนย์หกศูนย์แล้วแต่ แต่ว่า
อันนี้ของพ่อนี่
เออ
เออ แต่ว่าให้ตีลังกากลับ
ตีลังกากลับสก้อนเออ
เออเป็นเก้าเป็นสองเป็นศูนย์
เก้าสองศูนย์ค่ะ
ครับ
เก้าสอง
แม่นบอ
เมนเออ
ศูนย์อย่าลืมตีลังกา
เออ
ตีลังกา
ด้วย
บัดที่นี่อันนี้ตีลังกาหันมาทางนี้คือศูนย์คือสองคือหก
ด้วย ค่ะ
ค่ะ
เมน
ศูนย์สองหก
อันนี้ของลูกสาว
เออแบบว่าซื้อศูนย์สองศูนย์หกแม่นบอ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สองหกแม่นบอ
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็แม่นซื้อ
ค่ะค่ะ
อ๋อศูนย์สองศูนย์หก
เอา
บ่แม่นว่าซื้อเป๊ะๆได้เป๊ะก็ซื้อขึ้นเนี่ยแล้วแต่มักน่ะนะก็ตีไปยังสั้นละ
ค่ะ เมนเมน เมน ขนาดมายังมองบ่คือกันเนาะเจเนาะโอ้
เออหันละ
แต่ว่าคนสื่อมันต้องตีลังกาอยู่แล้วหกกับเก้ามันต้องเป็นตัวเดียวกันเนาะ
อื ม
แม่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เจเพิ่นกันเตือนเฮานะคะท่านผู้ชมย่านเฮาลืม
ค่ะ
ก็แล้วแต่
ค่ะ
ค่ะ
แมนแมนแมนถูกต้องนะคะท่านผู้ชม
ก็แล้วแต่สินะ
ค่ะค่ะ
เจมักตัวใดที่สุด
มาเก้าสอง
เก้าสองคือเก่า
เก้าสองแล้วค่ะเจเพิ่นมาเก้าสอง
มือนั่นเจ้าก็บอกตัวนี้เลยเนาะ เจก็บอกสองเก้าเก้าสอง
สองเก้าได้หนึ่งเก้านะเจบอกนะผมจำ
อ่า
เออ
ได้
ก็ยังมักคือ
หนึ่งเก้า
เออ
เก่าอยู่
ครับ
ยังมากคือเก่าเนาะค่ะ
มักมัก
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสองเก้าเก้า
ค่ะ
ตรงมักดอก
สองคือเจมักเป็นเลขของเจมัก
อืม ค่ะ
อันนี้ก็สองหกกับหกกับเก้ากับตัวเดียวกันมันก็เก่าอยู่ก็มีศูนย์มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ
ค่ะ
อันนี้ตัวศูนย์เขามาเพิ่มก็จะเป็นสามตัวนะคะท่านผู้ชม
อ่ะ
เนาะ
ศูนย์สองหก
อืม
ของเจนั้นหนึ่งเก้าสองเก้าเน้นที่สุด เอ่อสองเก้ากับเก้าสองมาเมื่อนี้ลูกสาวชุดทูบอีกก็ได้
เก้าสอง
ถือว่าเป็นเก้าสองสองเก้าเก้าหกกับหกเก้าก็ได้ แต่ว่าเพิ่มมาตัวหนึ่งคือเลขศูนย์
อืม
แม่นบ่เจ
ปินเอา ปินเอา
แม่นเปลี่ยนเอาคือให้ซื้อศูนย์สองศูนย์หกนี่
ค่ะ
ค่ะ
กระวนเอานะ
ศูนย์สอง
บัดนี้
ครับเนาะ
ศูนย์หก
เห็นอยู่ในอันอันนั้นไหมเห็นอยู่ในอันอีหยังของปากกะโลงบอกปากกะโลงเจตังเห็นเป็นหกหนึ่งห้ายังจำได้อยู่
อืม
หกหนึ่งห้าค่ะท่านผู้ชมอันนี้อันอันบอกไว้ก่อนนะนะยันผู้ใดผู้ใดเบิ่งคลิปที่ผ่านมาเธอมันเลขออกเดี๋ยวสิว่า โอ้ยไม่ไม่บอกค่ะนะ
ปากกระลงปากกระลงบนถ้ำเห็นเป็นหนึ่งหกห้า
ก็เลยสิบอก
ไม่ใช่แบบกะลง
เอาไปเห็นหกหนึ่งห้าหกหนึ่งห้ามันก็สิบตัวเดียวกันนะบอก
เด็กตัวเดียวกันจะสลับ
เนาะ
เอาจังสั้นละไป
กัน ครับครับโอ้
ค่ะ
บ่เห็นบัก
ขอบคุณหลายๆ
อันนี้
กะโลง
เจ๊ขอบคุณหลายๆเด้
จ้า
ขอบคุณเจหลายๆเด้อ
อครับเด้อที่ให้แนวทาง
เจว่าว่าบ่เห็นบักกะโลง
ค่ะ เพิ่นก็ให้ตัวให้โชคให้ลาภเฮาเด้อ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นก็มีจิตใจกุศลนะคะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเจ
ผู้ใดถือก็ได้เนาะเจ๊เพิ่นก็ให้มาแล้วตัวที่เพิ่นชอบนะนะคะ ค่ะ ขอบคุณเจ๊อีกครั้งนะคะค่ะ
โอ้ยบ่ได้ฝันเนาะ บ่ได้ฝันบ่ได้อันนั่นมามา
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้แนวทางไปจังสั้นล่ะจังสิถึกสิ
ค่ะ อ๋อ แล้วถูกสามตัวผู้บอกค่ะ
เพราะว่า
โอ้โฮ
อันย่ำอันเธอได้ตัวเลขหมองใดเด็ดๆที่เจว่าเคยมีหลายๆหม่องก็
เดี๋ยว
อ๋อ
เว้าสู่ฟังแหน่เพราะว่าอันนี้บ่ทันได้ทายลงให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ว่าเจเพิ่นมีหม่องอันเอาโชคลาภหลายแต่ว่าบ่ได้หม่องหนึงเพิ่นก็สิได้หม่องหนึงก็คิดว่าน่าจะเป็นไอ้ทุกงวดสิมาถามเจเบิ่งซื่อนี่ล่ะ <laughs> เพราะว่าเพื่อนเพิ่นหลาย
อัน
ๆ
อันนี้อะ
คนที่แบบโชคลาภมีหลายอะนะ
อันนี้มีอันเบอร์โทรนี่ LINE แม่นบ่นี่
แม่นเทิงโทรได้เทิงไลน์ได้เจ
ค่ะ
อันบ่แม่นเจ้ามี LINE เด้งแม่นบ่
แม่นเด้งเลยค่ะเบอร์เบอร์
เออก็บ่นั่นเดี๋ยวเราส่ง LINE ส่งหยังให้
ค่ะ
บ่แม่น
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ ถ้าผู้ใดชื่นชอบในคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้วาแหน่เด้อค่ะ เจ้วา channel แหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะหยังบัดนี้